ไก่นะ ไก่นะ
ในกระผมชั่วโมงแล้วกันนะครับผมให้น้องๆแดนเซอร์ไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะฮะวันนี้เดี๋ยวจะเจอกันแน่นอนครับไม่นานเกินรอประมาณสัก สองทุ่มครึ่ง นะครับเจอกันแน่นอนกับตั๊กแตนชลดานะฮะแล้วก็ศิลปินหนึ่งท่าน เลยกับอาร์มชุติมานั่นเองนะครับผม
เป็นฟังนั่นลุงแมว สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกคนนะครับวันนี้ป้าไส้กับพาพี่น้องเข้ามา ที่งานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับวันนี้สิพาพี่น้องมา กราบไหว้ สักการะเนาะขอพร ปีละครั้งเด้อพี่น้องเดี๋ยวขอไส้เข้าไปข้างในเลยนะครับ วันนี้เป็น วันที่2นะครับวันที่27 ธันวาปีพ.ศ. 2566นะครับ คนหลายอยู่นะครับมื้อนี้ นี่คือทีมงานเสิร์ชสิงโตเนาะ เดี๋ยวผมจะพา พี่น้องเข้ามาในงานเนาะครับ เข้ามาในงานแล้วก็ให้ชมบรรยากาศไปด้วยกันเลยเนาะ วันนี้คนเยอะ ส่วนบรรยากาศในงานเดี๋ยวบ่าวไส้สี ถ่ายให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมไปเรื่อยๆเนาะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือ มีการเสิร์ชสิงโตเนาะ ทั้งสองฝากฝั่งเลยครับพี่น้อง สมเด็จพระเจ้าตากสินเนาะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ผมจะพาพี่น้องมาดูไอ้พระเจ้าเสือสิงโตนะครับ ฮะ เมื่อคืนวันที่ 26 นะครับ คนกับบริไลถึงกับว่าวันที่ 27 นะครับ วันที่ 27 นี่เยอะมากเลยครับ แมวไปทางไหนต่อ ฮะ <laughs> เอาเรื่อง เดี๋ยวบอไซสิพาพี่น้องเลาะชมบรรยากาศในงานไปเรื่อยๆเนาะครับ นี่แหละครับพี่น้องประเทศไทยนะครับ ทำได้ทุกอย่างครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
นะครับเงินทองไหลมาเทมาผมให้ผมเจอผมแบบทุกปีนะครับเปลี่ยนปีละใบปีละใบเลยนะครับเปลี่ยนปีละใบอันนี้ของใหม่เลยนะครับยังไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวจะเก็บไว้ใช้ปีหน้านะครับผมจะเจอวันนี้เลยนะครับทุกเงินแต่สดๆเลยนะครับ นะครับ ท่านต้องการเจอกระเป๋าสตางค์ก็เติมได้นะครับเติม5 บาทเติมโทรศัพท์มือถือได้ทั้งหมดนะครับ
อันนี้เสด็จพ่อร5เนาะ พ่อร5อันนี้พระเจ้าตากสินมหาราชนะ
คนละวงกันนะครับ
ใหญ่มากเลยเนาะตรงนี้เนาะ หลายคณะอีหลีเนาะ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่มากเลยครับทุกคน คนเยอะมากเลยครับ วันนี้เป็นวันที่ 27 ธันวาเนาะครับ ปีพ.ศ. 2566 เนาะ งานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพี่น้อง สุดยอดเลยครับ
โอ้มันไม่เข้ามาแล้วว่าในนี่
คนหลายเนาะ
ได้บ่ได้ไปเบิ่ง กันมาขอเงิน เออ แล้วจะมีตังค์จะให้ จะเลื่อนเรื่องหน้าปีหน้าได้รวยรวยเออนิดหน่อยนิดหน่อยก็ดีดีใจ ขอให้ลูกถูกหวย ลอตเตอรี่อย่างเงี้ยว่าล่ะ
โอ้นี่คือเบาไซถ่ายจากมุมสูงให้
ไทยเงิน
ทุกคนได้ดูนะครับ นี่คืองาน สมเด็จพระเจ้าตากสินเนาะครับ แน่นมาก สุดยอดเลย เดี๋ยวผมจะพา พี่น้องเข้าไปล่ออยู่นู้นนะครับยาวไปเรื่อยๆเนาะ ไฟกับปุ๊บแล้ว ฮะ เราจะเดินฟังนี่หรือไปเดินฟังนั้นลุงแมว ไปเดินฟังนั่นดีกว่าปะ คนโบราณได้ฟังอ่ะ ฮะ เดี๋ยวว่าใครจะพา ทุกคนไปเรื่อยๆนะครับ พาไปเรื่อยๆ จะมีเวทีหรือว่ามีการแสดงอิหยังกะเดี๋ยวให้พี่น้องไปดูด้วยกันเลย
ส่วนท่านที่ตรากตรำทำงานหนักกันมาตลอดทั้งวันนะครับดื่มมากๆถ้ามีอาการปวดน่อง
ในกระบอกชั่วโมงแล้วกันนะครับผมอยากให้น้องๆแดนเซอร์ไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะฮะวันนี้เดี๋ยวจะเจอกันแน่นอนครับไม่นานเกินรอประมาณสัก สองทุ่มครึ่งนะครับเจอกันแน่นอนกับตั๊กแตนชลดานะฮะแล้วก็ศิลปินหนึ่งท่าน เลยกับอาร์มชุติมานั่นเองนะครับผมในช่วงนี้มีเพลงแค่ช้ากันบ้างก่อนแล้วกันนะครับเป็นเพลงซิงเกิลใหม่
ไก่นะ ไก่นะ
ขอเสียงกับผู้การลูกหลวงหนึ่งครั้งเลยครับผม รักแรงมากเดินตรงเลยครับ เดินตรงเลยครับ เอาขอเสียงปรบมือเลยครับลูกหลวงครับน้องชัวร์ ขอบพระคุณครับของเราได้อีกครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณเสียงปรบมือครับ เดี๋ยวเรามาชมไม้แรกของทีมงาน ถ้าเป็นนักมวยไม่ต้องพูดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราชมครับไม้แรกครับ ไม้ต่อไม้ครับ ไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆเราไม่จำกัดเวลาครับ ขอบคุณครับที่ชอบมามอบรางวัลขวัญกำลังใจให้ ก็ ขอบคุณพวกเราที่
สุดยอดเลยครับพี่น้อง ไอ้นี่ตรงทางแยกเขาเส้นลาดย่าเนาะ เพื่อที่ออกมาได้เมื่อกี้ ติดตรงนั้นเนาะตรงที่ไอ้เสือสิงโตอ่ะ คนหลายทางอีหลีพี่น้องมื้อนี้
ได้มันมีขอบเขตไงเช่นเงินอันนี้ไม่กฎหมายเข้าใจ แต่ งบประมาณเขาจ่ายบอกไม่ได้
เข้าไปหรือออกไปเลย นึกว่าแล้วเข้าไปได้สวนแล้วทะลุออกไปทางนู้นแล้วใช่ปะ
เย็นดีนะ
เราจะเดินข้ามไปกับข้ามไม่ได้ ดูพี่น้อง ดูข้างใน ข้าม เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วก็ทะลุออกไปเลยเนาะ
พวกนั้นกลับแล้วใช่ไหม
เขายังไม่กลับ ปีนี้ยิ่งใหญ่มากครับ
ก็ไม่ได้ขายแพง
แมวเราเดินรอบ เราจะเดินรอบนอกหรือว่าจะเข้าไปข้างใน รอบนอกเนาะ รอบในเหรอ
เราเดินฟุตบาทอ่ะ
สุดยิ่งใหญ่มากเลยครับ เอาไปตัว
พระองค์ที่เจอไม่ท่านนะครับเป็นองค์ที่ทำน้ำมนต์กัน
เดินออกเลยเนาะ
องค์นี้นะครับ ทำตั้งแต่5 โมงจนถึงเที่ยงคืนนะครับ ไม่ใช่ทำกันประเดี๋ยวประดาวเสร็จนะครับไม่ใช่น้ำมนต์ทั่วไปนะครับน้ำมนต์ทั่วไปพระอาจารย์ที่ไหนก็ทำได้นะครับ
บรรยากาศภายในงานเนาะครับ ฮะ ลงทาน
ความรู้ นะครับสีขาวตัวใจนะครับนั่นนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการนะครับ
ถ้าเกิดหมดเนี้ยที่อันละ10 บาท ถ้าเป็นชุดละ60 บาทได้ค่ะเกียรติจ้า60 บาท
ครับสำหรับคลิปนี้ไทยของโลกนี้นะครับพี่น้องพาพี่น้องมาเที่ยวงานเจ้าตากวันนี้เป็นมื้อสุดท้ายนะครับ คือภายในงานจะไม่มีหยังเนาะสำหรับคลิปนี้ครับไทยของโลกนี้ฝากไลค์กดแชร์
เป็นน้ำมนต์ที่ทำ
ไทยเด้อครับ
เมื่อ วันเดือน 12นะครับ